สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ จะมาว่ากันด้วยเป็นซีรีส์แล้วกันนะฮะว่าด้วยซีรีส์ของการ ออกมา แสดงท่าทีแสดงเจตนาที่จะไม่ยอมนะครับให้อเมริกันนั้นเนี่ยเข้ามาใช้ประเทศตัวเอง เป็นฐานที่มั่น ในการ ต่อต้านจีนหรือในการพูดให้ลงรายละเอียดมากกว่านั้นก็คือในการที่จะมาหยิบยืมพื้นที่ในบางประเทศเพื่อใช้เป็นฐานทัพเป็นฐานที่มั่นในการทำสงครามกับจีนนั่นแหละครับ นะฮะผมจะเอามาจากสองที่สองแหล่ง นะครับแต่จะว่ากันไปทีละแหล่งนะครับแหล่งละคลิปเพราะว่ามันมีเนื้อหาสาระพอสมควรและที่สำคัญคือมันสะใจด้วยฮะเอาที่แรกก่อนนะครับคลิปแรกเนี่ยจะว่ากันที่ไต้หวันนะฮะจะเป็นฝ่ายค้านนะครับเนี่ยสสฝ่ายค้านของไต้หวันเนี่ยลุกขึ้นมาอัดนะครับฝ่ายรัฐบาลไต้หวันเนี่ยเรียกว่าเป็นชุดครับนะฮะเรียกว่าไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวสะใจมากครับนะฮะส่วนอีกคลิปหนึ่งนั้นจะไปว่ากันที่ฟิลิปปินส์นะฮะแต่ตอนนี้ ไปที่ไต้หวันกันก่อนครับไปดูกันนะ ที่มาของคลิปอันนี้นะครับมาจากการคือผมพยายามจะหาข่าวเหมือนกันว่ามีข่าวอยู่หรือไม่นะครับประการใดแต่ก็ไม่มีนะฮะแต่มีการนำเอาคลิปภาพนะครับซึ่งเป็นการอภิปรายในสภาของไต้หวันนั้นเนี่ยนะฮะมานำเสนอแล้วก็มีการแปลออกมานะครับโดยที่ผู้ที่นำเสนอนั้นเนี่ยนำเสนอตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับเมษายนที่ผ่านมาก็คือช่วงก่อนสงกรานต์นั่นแหละครับเขาบอกว่าฟังการตอบโต้อันเผ็ดร้อนของสสฝ่ายค้านในสภาไต้หวันกันครับในประเด็นเรื่องการแทรกแซงทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาในไต้หวันนะครับเนี่ยอันนำมาซึ่งความเดือดร้อนของคนไต้หวันนะครับและภูมิภาคเอเชียแล้วก็ให้เครดิตของคนที่แปลนั้นเนี่ยว่าคุณ พจนาเป็นผู้แปลแถมยังวงเล็บด้วยครับว่าสสไทยนะครับควรเอาอย่างนะครับเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวนี่นะฮะ มีการเผยแพร่ออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ทีนี้ ท่านผู้ชมครับนะฮะเนื่องจากว่าไอ้ YouTube เนี่ยนะเราจะเอาคลิปมานำเสนอเนี่ยนะฮะบางทีมันก็จะไปมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ นะฮะ ว่าคงจะไม่สามารถนำภาพเคลื่อนไหวมานำเสนอได้แต่ อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปดูกันเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามจะแนบลิงก์หรือว่าใส่ลิงก์ อะไรสักอย่างนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ไปย้อนดู คลิปฉบับเต็มนะครับต้นฉบับกันด้วยตัวท่านเองคือมันสะใจฮะ คือดูแล้วแบบว่าอือหือนะฮะ แหมถ้าฝ่ายค้านบ้านเรานะครับเนี่ย ฝีปากนี่นะฮะ เช่นผมยกตัวอย่างนะเนี่ยนะฮะ โอ้โหเจอคุณแบบสสผู้หญิงของฝ่ายค้านไต้หวันเข้าไปคนนี้รับรองนะฮะสภาบ้านเรากระเจิงนะฮะคือแกพูดแบบนะฮะ รัวเป็นชุดเลย แล้วฝั่งรัฐบาลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ย คือหน้าเจือนไปเลยเป็นผู้ชายด้วยนะ คือฝั่งรัฐบาลพยายามจะโต้นะ พยายามจะบอกว่าแบบอธิบายดูเนี่ยไม่ไม่เอาฟัง ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนยังพูดไม่จบ เนี่ยคือไม่ปล่อยโอกาสให้ฝ่ายรัฐบาล โต้อะ แกรัวเป็นชุดเลยนะฮะทีนี้แต่ละชุดของแกเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่หมัดแยบด้วยครับ นะฮะ มันเป็นหมัดเรียกว่าลอบโป้งตรงเข้าไปในเข้าเป้าเลยนะฮะเนี่ยเอาไปดูกันนะครับผมจะไล่ลำดับลงรายละเอียดเลยนะฮะ คือผมก็ฟังภาษาจีนไม่ออกหรอกครับนะฮะแต่ว่ามี คนก็แปลเป็นภาษาไทยไว้ให้นะฮะเนี่ยเอาไปดูกันนะครับเนี่ยแกบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้แกชื่ออะไรนะแต่ข่าวก็ไม่ได้บอกไว้สสผู้หญิงคนนี้นะเนี่ย แกบอกว่าสงครามเหตุการณ์สงครามที่ยังอยู่ในช่วง เวลาหลายปีนี้นะนะฮะอ่ะใครเรียกร้องสันติภาพใครเรียกร้องสงครามนี่นะฮะใครทำลายสันติภาพของโลกชาวโลกต่างดูออก ท่านผู้ชมครับคือแค่นี้โจหัวมาก็นะฮะถ้าเป็นหนังก็เรียกว่าซีดปากแล้วนะฮะอ่ะแกบอกเองครับว่าที่ใดที่อเมริกาเข้าไปนั้นเพียงเพราะต้องการน้ำมันแล้วเอาประชาธิปไตยไปเข้าไปแบบผิดๆไปข่มเหงทำลายประเทศเขากฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของอเมริกาเราต้องผ่านกฎหมายนั้นหรือ ท่านผู้ชมครับ ไต้หวันไม่มีสิทธิ์ของตัวเองเลยหรือเราไม่มีกฎหมายของตัวเองเลยหรือว่าต่างชาติไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำงานในสภานี้นี่นะฮะอีทีนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมอีฝั่งผู้ชายเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นรองประธานาธิบดีด้วยมั้งนะฮะคือก็พยายามจะแก้ตัวนะนะฮะ แต่ชีคนนี้เนี่ยไม่ปล่อยโอกาสให้แก้ตัวครับเนี่ยเธอบอกเลยว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่ทำงานผู้ช่วย ช่วยเอาข้อความเดิมมาดูหน่อยระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเรื่องเจ้าหน้าที่ที่จะมาทำงานที่นี่ได้ถ้าประเภทของการทำงานที่คุณกับฉันพูดมันไม่เหมือนกันขอถามหน่อยแล้วพวกเขามาทำหาอะไรนี่ผมเติมให้เองนะฮะทำหาอะไรเนี่ยนะฮะเพื่อความ สะใจสะดวกอ่า นะฮะอ่ะติดต่ออะไรมาติดต่อกับกระทรวงกลาโหมได้หรือ คือ คงจะเป็นทำนองว่า ไอ้ รัฐสภาฝ่ายรัฐบาลไต้หวันเนี่ย คงจะเป็นขี้ข้าอเมริกาจนถึงขนาดว่ายอมให้คนอเมริกันเนี่ย เข้ามา อยู่ในรัฐสภาได้ด้วยอ่ะ นะฮะซึ่งผมว่านี่มันก็ อันนี้มันหนักแล้วนะคือถ้าถ้าถ้ายอมแค่แค่แค่ขนาดว่าไป เออถ่ายเรื่องถ่ายรูปกับ ประธาน รัฐสภาของอเมริกาเนี่ยตามที่เป็นข่าวเนี่ยใช่อิงเหวินแบบนี้อย่างนั้นก็พอโอเคนะมันถือว่าเป็นประเทศแบบทวิภาคีกันนะนะ แต่ว่าถ้าขนาดได้คนอเมริกันนะมาอยู่ในมานั่งอยู่ในรัฐสภาไต้หวันด้วยอีนี่ชัก ไม่ค่อยดีแล้วนะ ไอ้นี่มันทับทำนองขี้ข้าหนักแล้วนะนี่เห็นไหมแต่ฝ่ายค้านก็เลยบอกว่าเนี่ยให้คนอเมริกันเนี่ยเข้ามาทำอะไรในสภานี้มันผิดกฎระเบียบเป็นผิดกฎหมายของประเทศหรือเปล่า นี่จะมาทำอะไรนี่แถมเธอยังบอกอีกนะครับว่าอ้าวจะมาติดต่อกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศได้หรือเปล่าได้หรือนะฮะจะมาเจรจาติดต่อกับฝ่ายความมั่นคงของเราได้ด้วยหรือที่นี่ความลับของประเทศนะครับเก็บความลับของประเทศเอาไว้หลายอย่างเนี่ยพวกเขาสามารถเข้าไปติดต่อได้ด้วยหรือพวกเขาไม่ใช่มาเพื่อควบคุมตรวจสอบหรอกหรือท่านประธานาธิบดีอย่ามาลบล้างสิ่งผิดปกติให้อเมริกากฎหมายของไต้หวันระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าต่างชาติหรือคนสองสัญชาติไม่สามารถเข้ามาทำงานในสภานี้ได้ถ้าเป็นคนสัญชาติไต้หวันไม่ให้มานั่งในสภานี้ก็ไม่สามารถจะเข้าไปดูความลับของหน่วยความมั่นคงได้ดังนั้นที่คุณพูดว่าเราต้องการสันติภาพต้องการสิต้องการจริงหรือเปล่าเราต้องการสงครามใช่ไหมเราไม่ต้องการสงครามแล้วใครล่ะที่ยั่วยุตลอดเวลาอเมริกันบอกให้เรายั่วยุอยู่เสมอชาวไต้หวันไม่ต้องการให้คนอเมริกามาชี้นิ้วให้เราทำโน่นทำนี่จะได้หรือไม่โอ้โห ตบมือเลยครับท่านผู้ชมนะฮะคนไทยตบผมประเทศไทยตบมือให้เลยนะฮะชาวไต้หวันไม่ต้องการให้คนอเมริกันมาชี้นิ้วให้เราทำโน่นทำนี่ใช่หรือไม่ นี่นะฮะไอ้บางพรรคฟังเอาไว้นะไอ้พรรคขี้ข้าอเมริกาเนี่ยนะฮะท่านประธานาธิบดีโปรดทราบนะครับชาวไต้หวันเสียภาษีไม่ใช่ให้อเมริกามาชี้นิ้วบงการอืม ท่านผู้ชมโอ้โหนะฮะแต่อันนี้ผมอันนี้ผมยังงงๆนิดหน่อยนะครับเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้คุณเป็นประธานาธิบดีของเรานะครับเนี่ยไม่ใช่รองประธานาธิบดีแล้วนะฮะอ่าดังนั้นฉันจะบอกคุณว่าถ้าเป็นอะไรไปที่อย่างที่เมื่อกี้พูดเอาไว้ถามว่าคุณสามารถให้ฝ่ายนิติบัญญัติของอเมริกามาไต้หวันฉันขอเตือนคุณนะครับเนี่ย ถ้าการต่างประเทศมีความเท่าเทียมอย่างนี้ฝ่ายนิติบัญญัติระหว่างประเทศต้องเท่าเทียมกันด้วยนี่นะฮะแสดงว่าเราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปที่ไปทำงานที่รัฐสภาของอเมริกาได้ใช่หรือไม่เราสามารถส่งสินค้าการเกษตรไปขายที่อเมริกาได้ทั้งหมดใช่หรือไม่เราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปทำงานที่ฝ่ายพาณิชย์กรมการค้าของอเมริกาใช่หรือไม่จะได้เข้าใจนโยบายและกลยุทธ์การค้าซึ่งกันและกันนี่นะถ้าเป็นไปได้ทำไมการเจรจาการค้าของเรากับอเมริกานับวันจะยิ่งถดถอยรัฐบาลไต้หวันสามารถหยุดการผลิตสินค้าในของโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี ในอเมริกาได้ใช่ไหมก็คือผลิตชิปนะครับเนี่ยเอาชิปทั้งหมดมาให้อยู่ในตลาดไต้หวันรัฐบาลสามารถปฏิเสธการซื้ออาวุธสงครามได้ไหมสามารถปฏิเสธการชี้นิ้วบงการจากอเมริกาได้ไหมให้เราตัดสินใจทางด้านกลาโหมของเราเองว่าจะใช้กลยุทธ์อะไรในการป้องกันชาติของเราเองรัฐบาลสามารถปฏิเสธแผนการของอเมริกาได้ไหมที่มาออกกฎหมายแยกแยะและในที่สุดก็นะครับเข้าสู่แผนการยืมมือรบถ้าสิ่งที่ฉันเพิ่งถามเหล่านี้ล้วนทำไม่ได้งั้นเราจะยอมให้อเมริกามาบงการทำไมทำไมต้องฟังแต่เสียงอเมริกาอาหารเราก็นำเข้ามาแล้วเราไม่ต้องการระเบิด ท่านผู้ชมครับ อาหารก็นำเข้าแล้วไม่ต้องการระเบิดอเมริกาก็ยัดเยียดให้ซื้อและตอนนี้กลาโหมของเรายังต้องไปฟังแผนของอเมริกาอีกหรือทำให้ไต้หวันเหมือนคลังอาวุธไปแล้วทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ไต้หวันทำงานตามที่อเมริกาอนุมัติถามหน่อยสิแล้วสิทธิ์ของพวกคุณเองไปอยู่ตรงไหนคุณพวกคุณมีกันบ้างหรือเปล่าพวกคุณเป็นคนของอเมริกันหรือพวกคุณ คือคนที่ชาวไต้หวันเสียภาษีให้ทำงานให้ไต้หวันหน่อยได้ไหมดังนั้นเราต้องยิ่งรักษาสันติภาพเรายิ่งต้องไม่ให้ใครมายืมให้ไต้หวันกลายเป็นสนามรบเรายิ่งต้องแสดงเจตนารมณ์ที่ดีเหมือนกับที่คราวก่อนที่พวกคุณได้เริ่มทำดังนั้นการเริ่มต้นที่ดีไม่ใช่แค่การทำครั้งเดียวแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องดังนั้นในฐานะที่ฉันเป็นตัวแทนของภาคประชาชน ยี่สิบสาม ล้านเสียงที่อำนาจฉันมาขอร้องให้ท่านประธานาธิบดีเจ้าหน้าที่รัฐยืดอกและสลัดตัวเองจากอเมริกาสลัดออกจากการจัดการของอเมริกาเราไม่อยากให้มีผลลัพธ์อย่างญี่ปุ่นและยูเครนดังนั้นชาวไต้หวันต้องการสันติภาพเราไม่ต้องการให้กลายเป็นสนามรบที่ถูกหยิบยืมชาวไต้หวันต้องการหลีกเลี่ยงสงครามชาวชาวไต้หวันต้องการสันติภาพอ่านี่นะครับท่านผู้ชม ก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้นั้นเนี่ยเพราะเขาระบุว่าคนที่เขากำลังตอบโต้อยู่ด้วยเนี่ยเป็นประธานาธิบดีซึ่งเป็นผู้ชายนะฮะ น่าจะเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า นะฮะแต่ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าหรือใหม่ละครับท่านผู้ชมเมสเสจที่ได้สะท้อนออกมาจากฝ่ายค้านของไต้หวันคือผู้หญิงคนนี้นะครับเนี่ยสสหญิงคนนี้นะครับเนี่ยผมว่านะฮะถึงตอนนี้เนี่ยอ่ะสมมุติถ้าเป็นคลิปเก่าจริงนะนะฮะตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีคือไช่อิงเหวินแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ทั้งหมด เนื้อหาสาระมันยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับนะสิ่งที่เธอพูดนั้นเนี่ยนะฮะรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคนนี้เป็นประธานาธิบดีนะผู้ชายคนนี้นะหรือเป็นไช่อิงเหวินนะยังเดินตามก้นตามตูดอเมริกาหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกก็คือสถานการณ์ซึ่งถ้าอันนี้เป็นคลิปเก่านะจำได้ไหมครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเอาคลิปของอดีตรองประธานาธิบดีมาพูดแล้วเตือนไปแล้วว่าระวังไต้หวันจะเป็นเหมือนยูเครนนะฮะเนี่ยยูเครนเสียหายอะไรอย่างไรนะครับถูกอเมริกาหลอกใช้หยิบยืมเป็นสนามรบนะครับเนี่ยแล้วก็นำไปสู่นะฮะต่อให้ชนะเองก็ต้องกว่าจะฟื้นฟูประเทศให้กลับมาเป็นแบบเดิมได้ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับสนุกและก็เป็นเรื่องความลำบากยากแค้นของประชาชนตาดำๆทั้งสิ้นคือคลิปนี้เนี่ยถ้าเป็นคลิปเก่านะครับก็แสดงว่ารัฐบาลไต้หวันเนี่ยนะซึ่งเป็นขี้ข้าอเมริกันนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้นะครับเขาเรียกว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็นะครับอเมริกาก็ไปจูงจมูกมาได้ตลอดและนับวันตอนนี้คือถึงเป็นคลิปเก่าเอามาเปิดตอนนี้ก็ยังสะท้อนประเด็นและคลิปที่มันมีประเด็นมากกว่านั้นก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคือถ้านี้เก่าเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งเข้มงวดขึ้นกว่าที่เห็นในคลิปนะคือถ้าสถานการณ์ตอนที่อยู่ในคลิปเนี่ยถ้าเป็นของเก่าแสดงว่ามันยังไม่มันยังไม่ได้ตึงเครียดกันขนาดที่กำลังจะจ่อทำสงครามกันมารอมาร่อแล้วแต่ขนาดไม่จ่อนะไม่ตึงเครียดเนี่ยยังล่อซะขนาดนี้ซึ่งจริงทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะฮะสิ่งที่เธอพูดมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโป้ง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 นะครับไม่มีหมัดแยบเลยอะออกหมัดน็อกรุ่นรุ่นรุ่นเลยอะนะเอามาฟังนะตอนนี้เนี่ยนะฮะแหมก็ยังนะครับก็เรียกภาษาใต้เรียกยังได้แรงอกอยู่ซึ่งจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่หยิบมาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นของเก่าก็เอามาตอกย้ำกันแล้วกันว่ามันมีคนในประเทศไต้หวันเนี่ยซึ่งอีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้คิดแบบรัฐบาลไต้หวันตรงนี้แหละครับที่สำคัญนะฮะแล้วปรากฏการณ์อันนี้นะครับไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะฮะหมายว่าคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้ชอบรัฐบาลจีนแต่ไม่มีใครหรอกครับที่ชอบให้ประเทศตัวเองไปเดินตามก้นอเมริกาแล้วถูกหลอกใช้แบบโง่ๆไอ้ยูเครนเนี่ยนะฮะไอ้เซเลนสกี้เนี่ยอย่างที่ผมเอาคลิปที่ซีมัวเฮิร์ตเนี่ยเขาออกมาแฉแล้วนะครับว่านะฮะไอ้เซเลนสกี้เนี่ยไม่ได้โง่นะดูเหมือนว่าถูกหลอกใช้นะแต่จริงๆมันแอบอมเงินเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคือมีเรื่องมีราวอะไรขึ้นมามันสามารถชิ่งหนีได้นะทิ้งไปให้คนในประเทศชิบหายกูไม่รู้แหละกูมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ยที่ อเมริกาให้มาแล้วมันแอบอมเอาไว้เนี่ยนะฮะสี่ร้อยกว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมเนี่ยค่าน้ำมันอ่ะนะฮะในซีมอร์เฮิร์ตออกมาแฉนะแล้วรัฐบาลอเมริกาก็รู้นะแล้วไม่ใช่ทำทำเฉพาะเซเลนสกี้คนเดียวนะแม่งทำกันหมดเลยทั้งรัฐมนตรีในยูเครนนะแม่งกลายเป็นการคอร์รัปชันหลอกนะครับคนทั้งประเทศหลอกทั้งไอ้คนที่ให้เงินมาคืออเมริกาไอ้ไบเดนก็ไม่รู้เรื่องนะครับยืนเอ๋ออยู่นี่แหละครับไอ้เซเลนสกี้ไม่ได้โง่คนที่เดือดร้อนคือคนยูเครนนะกลับมาที่บ้านเราเหมือนกันตอนนี้ผมคิดว่าอเมริกันนั้นดูแล้วประเมินแล้วยูเครนเซเลนสกี้ท่าทางจะไม่รอดแล้วคือรัสเซียก็ไม่รีบรบให้ชนะหรอกครับเขาก็ตียื้อไปแบบนี้แหละครับยื้อไปเรื่อยนะครับนวดให้ยุโรปมันอ่วมไปเรื่อยเพราะเป้าหมายที่แท้จริงเขาเขารู้อยู่แล้วว่ายูเครนกุมสภาพได้นะครับเนี่ยดึงเข้าดึงออกดึงเชงกันอยู่แบบนั้นนะฮะเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียคือ นะฮะเขาไม่ต้องการยึดยูเครนเขาต้องการไปคุมนะครับทะเลดำเอาไว้นะฮะเพื่อคุมการสัญจรด้วยการขนส่งสินค้าในทะเลดำตรงนั้นเอาไว้ให้ได้ถึงถ้าเขาคุมได้แสดงว่าเขาสามารถเชื่อมรัสเซียตะวันออกกลางนะครับแล้วโยงใยมาถึงอินเดียและจีนนะครับเนี่ย ได้สำเร็จเท่านั้นเองรัสเซียก็สามารถที่จะ กุมความได้เปรียบนะครับของการกุมสภาพในการทำสงครามครั้งนี้ไว้ได้แล้วไอ้เรื่องการเข้าไป บุกให้ได้ทั้งยูเครน และไปต่อกันที่การทำสงครามกับนาโต้นั้นเนี่ย ผมว่ารัสเซียก็ประเมินแล้วนะฮะมันอาจจะทำได้แหละแต่ว่าผลของมันเนี่ยอาจจะได้แล้วไม่คุ้มเสีย นะฮะ ยังไม่ต้องรีบทำตอนนี้ก็ได้ นะฮะ คือถ้าได้ปุ๊บเนี่ยมันมันต้องนำไปสู่สงครามที่มีการเผชิญหน้ากันครั้งใหญ่เหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองซึ่ง ต่อให้อย่างเราอย่างว่าเลยครับนะต่อให้รัสเซียได้เปรียบแต่ความสูญเสีย และภาวะชะงักงันนะครับของโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้น รัสเซียไม่ต้องการแบบนั้นต้องการนวดให้ยุโรปน่วมไปเองน่วมไปเองจนสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่เหลือแรงพอที่จะลุกขึ้นมาหืออืออะไรได้ขณะเดียวกันก็ไปเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่การสร้างระบบการเงินแบบใหม่การทำให้เกิดการค้าขายแลกเปลี่ยนซึ่งไม่ได้อยู่ภายใต้อาณัติของอเมริกาและตะวันตกอีกต่อไปนะครับโดยไปสร้างระบบ กลุ่ม กลุ่มบริกเนี่ยนะเลือกไปสร้างการค้าขายซึ่ง ปลดแอกจากระบบเปโตรดอลลาร์นี่เขาคิดเป็นแผนก็ทำเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทีนี้อเมริกามันรู้แล้วว่าถ้าทางยูเครนไปไม่รอดถ้าทางจะไปลำบากแล้วเจอไอ้กี้แม่ง ดัดหลังเข้าไปอีก ไว้ใจไม่ได้ เพราะมันแสบ เซนกี้เนี่ยอเมริกาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยศัตรูของตัวเองไม่ใช่รัสเซียก็คือจีนก็ไบเดนก็ไบเดนเนี่ยคือเป็นสไตล์อเมริกาแบบประเภทแบบ บ้าเป็นบ้าลุยเป็นลุยนะ นะต่อให้ดูข้างนอกติ๋มติ๋มยิ้มยิ้มอย่างนั้นนะแต่ท่าทีท่าทางเนี่ยมันไม่เหมือนอเมริกามันมีสองแบบ แบบหนึ่งมันมีแบบเขาเรียกว่าพวกซ่อนซ่อนดาบ ซ่อนดาบในในก็เรียกงมซ่อนงำปากกาย อย่างทรัมป์เนี่ยเป็นพวกแบบเออามาเทิง เนี่ย มึงวาพาโวยเป็นแบบสไตล์คาวบอยอ่ะแต่ไบเดนเนี่ยไม่ใช่สไตล์คาวบอยมันสไตล์แบบพวก ซี ไอ เอ ใช่ไหมอ่าทีนี้มันรู้อยู่แล้ว ว่าถ้าถ้าอย่างนี้นะ กูไม่ยอมมึงหรอก นะฮะกูไม่ยอมมึงหรอกนะฮะกูล่อกับมึงตรงๆเลยดีกว่ากูก็ต้องไปล่อกับจีน พอกูไปล่อกับจีนปั๊บ เป้าที่มันต้องการล่อกับจีนที่อเมริกาจะล่อกับจีนได้ไม่ใช่เรื่องเป้าอื่นก็คือไต้หวันถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตว่าในรอบ สองสาม เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยอเมริกาชักเริ่มแบบนะฮะ ไม่ได้คือแค่ประคองประคองไว้แต่มาเน้นปลุกเร้ายั่วยุรุมเร้าให้สถานการณ์ในไต้หวันเนี่ยนะ มัน ก่อตัวขึ้น และจีนเขาก็รู้นะครับเขาก็ประคองดูท่าทีเอาไว้นะฮะคือจีนกับไต้หวันเนี่ยจีนก็ยังถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะฮะต่อให้มันมีความขัดแย้งกันในทางอุดมการณ์หรือทางความคิดอะไรก็เถอะแต่เขาก็ยังถือว่ายังไงเสียเนี่ยมันก็เหมือนกับคนมันใกล้กันในทางในทางสายเลือดอะมากกว่าใช่ไหมเขาก็ยังไม่อยากจะใช้วิธีแบบอภเดชอะก็ใช้พระคุณไปก่อนถูกไหมแล้ว แถมยัง มีประเด็นที่ คือ ฝ่ายค้านในไต้หวันปัจจุบันเนี่ยเพิ่งชนะการเลือกตั้งท้องถิ่นมานะ แล้วทำให้ไช่อิงเหวินเนี่ยต้องประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคนะซึ่งปีหน้าจะมีการเลือกตั้งใหญ่ในไต้หวันจีนก็รอจังหวะนั้นซึ่งถ้า ฝ่ายค้านนะครับหรือฝ่ายพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งนะครับเพิ่งเดินทางไปจับไม้จับมือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมานะเมื่อไม่นานมานี้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่ไช่อิงเหวินไปจับมือกับประธานรัฐสภาอเมริกาเนี่ยนะฮะ ตรงนี้แหละจีนเขาก็รออยู่ซึ่งตรงนั้นสถานการณ์มันจะเปลี่ยนแน่นอนว่าอเมริกาถ้ารู้ว่าฝ่ายไช่อิงเหวินหรือฝ่ายที่เดินตามก้นตัวเองกำลังอยู่ในสภาพที่นะครับย่ำแย่เขาไม่ปล่อยให้ถึงเวลาเลือกตั้งเลยมันต้องทำอะไรยังไงก่อนนะฮะซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมนะฮะพอมาย้อนกลับมาดูคลิปนี้เนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่ใช่สถานการณ์สดๆณขณะนี้ นะครับเนี่ยแต่มันสะท้อนถึงว่ามันมีคนไต้หวันจำนวนไม่น้อยที่นะครับไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลตัวเองและไม่ต้องการนะครับให้ไต้หวันนั้นเนี่ยกลายเป็นยูเครนภาคสอง message ที่ออกมาก็เป็นอย่างที่ผมพูดนะครับหรือเป็นอย่างที่ผมนำเอาคลิปของสสไต้หวันผู้ที่เป็นผู้หญิงคนนี้เอามานำเสนออันนี้เอามาแบบละเอียดเลยนะให้ท่านผู้ชมได้ดูดูแล้วก็ซีดปากกันไปแล้วก็สะท้อนนะครับว่านี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ที่สำคัญครับ นี่คือที่ที่แห่งที่ที่แรกนะที่เกิดขึ้นนะที่นี้ไม่ใช่ที่เดียวนะ เพราะว่าสมรภูมิระหว่างอเมริกากับจีนนั้นเนี่ยจะเป็นสมรภูมิหลัก นะครับหนึ่งสมรภูมิถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้นในอนาคตนะฮะท่านผู้ชมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือนะครับเนี่ยอเมริกาก็รู้ว่าในสมรภูมินี้นั้นเนี่ยมันมีมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นเดิมพันก็เรียกว่าสงครามชิงมหาสมุทรแปซิฟิกกันนะครับซึ่ง ความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนั้นเนี่ยมันจะโยงใยไปที่ประเทศอื่นด้วยตามแนวยุทธศาสตร์เขาเรียกว่า Ring of Fire ของอเมริกาซึ่ง อาจารย์สมเกียรตินะครับได้เขียน ทิ้งเป็นมรดกทางปัญญาเอาไว้ให้พวกเรานะครับก่อนที่ท่านจะจากพวกเราไปเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นเมื่อดูปรากฏการณ์การออกมาต่อต้านลุกฮือขับไล่นะครับ รัฐบาลอเมริกันเนี่ย เราจะพบว่าไม่ใช่เฉพาะที่ไต้หวันครับ ที่อื่นก็มี เลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปดูกันอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือที่ ฟิลิปปินส์ครับดุเดือดเหมือนกันครับ นะฮะไปดูกันใน อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ฟิลิปปินส์นะฮะขับไล่ไสหัวอเมริกันออกไปจากประเทศ สวัสดีครับ